พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ เข้าสวนกันค่ะ สองฝั่งข้างทางมีแต่สวนทุเรียนทั้งนั้นเลยนี่ โอ้สวนนี้ต้นสวย สวนนี้ก็คงจะ พอๆกับของเรากันนะ เข้าสวนกันค่ะเพื่อนๆ กำลังเดิน ทางเข้าสวนค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกัน สองฝั่งข้างทางมีแต่ต้น ลองกองต้นเงาะต้นทุเรียนทั้งนั้นเลย ร่มรื่นดีมากเลย ไอ้ดินแดงๆนี่เข้ามาทำอะไร
มา
ฮะ
มา ใน ใต้โคนอ่ะใส่โคนอ่ะ
เหรอ
แต่มันใส่เยอะไม่ได้นะเดี๋ยวรากทุเรียนมันหายใจไม่ได้เพิ่ม มันเพิ่มไม่เนี่ยนะ
ขนมาจากที่อื่น
ใช่ซื้อมาจากที่อื่น
ถึงแล้วค่ะถึง สวนแล้วค่ะ จอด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  บรรยากาศในสวนค่ะเพื่อนๆโอ้อันนี้มีน้ำค้างลงมีน้ำค้างลงเลยนะเนี่ย ทุเรียนกำลัง ติด ดูต้นนี้ต้นนี้มีเยอะเลยนี่ ให้เพื่อนๆได้ชม นี่มีลูกอยู่แค่นี้ ลูกเท่านี้เองนี่ ขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะถึงจะออกดอกเยอะแต่เวลาติดเขาก็จะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาจะสะบัดออกหมด นี่ จะสะบัดออกตามพื้น เนี่ยสะบัดออกตามพื้นร่วงออกหมดเขาก็จะเก็บไว้แค่พอที่เขาเก็บได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นที่ อายุยังไม่เยอะค่ะปีนี้ปีที่6เอง นี่ปี แต่เหลืออยู่ประมาณนี้ นี่ เหลืออยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเหลือไปถึงไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวภัยธรรมชาติมาอีกพอเริ่มเข้าหน้าฝนก็จะมีลมแรงอีกเขาก็จะ โดน พายุ ลมแรงมาเขาก็จะร่วงลงมาอีกก็จะเหลือไม่เท่าไหร่เพราะว่าอันนี้ต้นของเราไม่ใหญ่เนี่ยต้นไม่ใหญ่ ต้นยัง เพิ่งจะ6 ปี ก็จะได้ประมาณนี้แต่ปีนี้ก็เพิ่งจะ ได้ผลผลิตปีที่2ค่ะเมื่อปีที่แล้วก็ได้นิดๆหน่อยๆปีนี้ก็รู้สึกว่าจะออกเยอะหน่อย นี่เลยค่ะ อ่ะแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวทำให้ชมใหม่ค่ะ